มาหา ดักกบ เมื่อกี้ถูกไปแล้วครับสองตัวใหญ่ มาดูรอบนี้ว่าจะถูกอีกหรือเปล่า
แต่ลงยิงก็ยังมุดอยู่ โอ้มีมุดตัวนี้โอ้ยลงยิงเตี้ยเลยได้ไหน
โอ้โหรอยเท้ามัน เต็มเลยครับแต่ไม่เข้าครับตัวนี้
ดู
วิวยังสวยเลยครับ
นี่ก็เงียบ เงียบปิดมาคิวอ้าคนทำไม
สงสัย รอยเท้าเดิมๆครับ แต่รอยเท้าเยอะอยู่ครับ
จำนี้ เลยตัวนี้ยังไม่จำ
เผื่อโดนครับเผื่อโดน วิวดีมากครับสำหรับที่ หากิน ดักกบ มาดูครับตัวที่ถูก อยู่ในนี้แหละครับ สองตัว นี่ครับ ใหญ่ครับ เข้าทีเดียวสองเลยครับ แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ สำหรับดักกับดักแค่6ตัวเองครับ สองตัวก็เอาแล้วครับ จุ่มเลยบ่
ดม
ยังไม่ลุ้นนะครับยังไม่หมดครับ
ก่อนครับ
ยังไม่ลุ้นยังไม่ลุ้น สุดยอดมากครับวันนี้ <coughs> หนาวหนาว ถ้ามีเหยื่อก็มาใส่อีกก็ยังได้ครับ เพราะแถวนี้ยังมี กบเยอะครับ
มัน
มันครับมัน จะเลยครับ ช็อตเด็ดเลยครับช็อตเด็ด โชว์นะครับ สุดยอด เยี่ยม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  ขณะนี้เวลา 6:30 ของวันที่ 3 มกราคม 2564 ครับปีใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่เลยครับ ถูกไหมครับตอนนี้
โอ้ตัวนี้เงียบเงียบเงียบ
เงียบเงียบเงียบ
ไม่มีรอยเท้าเลย
ไม่เป็นไรครับเรายังดักได้ครับว่าเหยื่อเรายังมี สุดยอดมากครับ3ตัวนี้ก็พอแล้วตัวใหญ่ๆทั้งนั้น วิวดีครับวิวดีครับ
โอ้เงียบโอ้ยเก็บไว้ไม่กวาดไหม
ถูกแล้วครับแต่ตัวเล็กครับตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ท้ายฝั่งนี้ โอ้จี๊ดไหม
ตัวเล็กอีกแล้วครับตัวนี้ครับ ถูกครับตัวเล็กตัวเล็กครับสุดยอด มัน ช็อตเด็ดครับวันนี้ คุ้มแล้วครับ เพราะว่าใส่ไม่ถึง20พอได้ออกมาชมบรรยากาศตอนเช้าครับ แถวนี้ก็บรรยากาศสุดยอดมากครับ ท่าทรายครับท่าทราย แม่น้ำมูล หมู่บ้านช้างตำบลกระโพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่แหละครับที่ทำมาหากิน มีปลา มีกบ มีอะไรสารพัดเลยครับ และแต่เซียนท่านทั้งหลายครับ นักหาปลาหากินครับธรรมชาติ มาดูน้ำมูลหน่อยครับ นี่ขึ้นเยอะไหม โอ้น้ำยังเยอะอยู่ครับ อากาศเย็นครับ ใครลงน้ำช่วงเช้าได้นี่ก็สุดยอดแล้ว ถ้าใส่หลายๆ ให้หลายตัวก็พอได้กินอยู่ครับ นี่ใส่ประมาณ ไม่ถึง30เอง เหยื่อเรายังมีครับเราใส่ได้ทุกวันครับ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วครับ ช็อตเด็ด แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ ใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึงครับ แต่ตัวแรกใหญ่สุดแล้วครับ
ถูกแล้ว
กลับแล้วครับกลับแล้ว พอได้กินครับวันนี้ <coughs> ไม่ได้กินเองหรอกครับคิดว่าจะหาของฝากให้ ทีมงานกลับกรุงเทพนี่แหละ พวกเราอยู่บ้านเดี๋ยวก็หากินเองได้ครับ กลับแล้วกลับแล้ว พระจันทร์ยังไม่ลงเลยครับคราวนี้ก็6 โมงกว่าๆแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ถ้าขยันก็ มาใส่อีกครับ สุดยอดมาก ใจเย็นเด้อบึน10 นาทีเนาะน้องโก
เดี๋ยว น้องกงที่นั้นไปแล้ว
แม่นบ่
นี่โมอยู่บนไปอยู่ท่านี่เลยให้เจ้ามา
ยังเหลืออีก3ตัวครับพอได้รู้ดีครับ มีนกด้วยครับสุดยอดมากครับ นกอะไรไม่รู้ครับขาวๆยังไม่รู้นี่ครับ3ตัวครับ ตาม ยังมีลุ้นอีกครับ เหลืออยู่3ครับ วิวดีนะครับสำหรับที่ ดักของเรา แต่ละที่สุดยอดมากครับ เซียนตกปลาหรือ นักเวียงเบ็ดนี่ก็ชอบเลยครับแบบนี้ครับ ปลาตกค้างไว้ตั้งแต่ช่วงน้ำลงนี่ก็ ค้างอยู่ตามเกาะนี่ก็เยอะอยู่นะครับ ลุ้นอีกลุ้นอีก3ตัวสุดท้าย ตรงหน้าแถวจะค้างไอ้บ่ ดู ตามครับ ไม่รู้ว่าสายไปตรงไหนครับ ตามตามตาม ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ตามตามตาม เป็นไงครับตัวนี้ โอ้โหอยู่ที่
เงียบครับเงียบ
อยู่ตรงไหนครับ
ไม่โดนครับ
ขนาดที่ยังดีเลยครับ มันยังไม่โดน วิวดีครับตามครับ วิวดีครับตาม ลุย เข้าป่าแล้วครับผมผ่านไปไม่ได้แล้วครับ ใส่รองเท้าแตะครับ ต้องรอชมด้านนอกแล้วครับ ไปไม่ได้ครับ รอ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  แถวนี้ก็ถือว่าบรรยากาศสุดยอดมากครับกลางคืนก็จะมีนก เจ้านกอะไรมานอนนี่ก็แถวนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ
โอ้
ไม่เท่าครับ
สงสัยจะไม่มีกบ
ฝั่งทางนี้ไม่ค่อยโดนเหมือนฝั่งทางนู้นเลยครับ ทางสายไม่ค่อยมี อุณหภูมิวันนี้ก็น่าจะประมาณ10ถึง13เนี่ยแหละครับดูจากความเย็นของ ความชาความเย็นของมือแล้วก็ แทบจะไม่รู้สึกเลย แค่นี้ก่อนนะครับสมาชิกทุกท่านครับ ขอบคุณมากๆครับ หมดแล้ว แต่ก็ยังชม วิวต่อสวยๆได้ครับ สุดยอดมากสุดยอดมาก <coughs> รอครับรอครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามมากครับ ชมวิวสวยๆก่อนครับ ก่อนจะไปท้าย โอ้โห สวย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  มีนกอะไรไม่รู้ครับอยู่เล่นน้ำนะครับ น้ำสะเทือนเลยครับ ถ้าเราแอบเดินซุ่มไปไกลๆนี่คงจะเห็นได้ชัดกว่านี้นะครับ แล้วน่าจะหลบลงไปครับ แต่ที่แน่ๆนกครับดูจาก น้ำสะเทือนแล้วครับน่าจะเป็นตัวใหญ่ นกสีขาว นกสีขาวครับ ดูจากเสียงร้องแล้ว มีปลาหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ น้ำสะเทือนอยู่เลยครับ โอ้โห ดูมันร้องครับ ไปดูอีกครับไปดูอีกครับ ไปดูใกล้ๆครับ เป็นนกอะไรครับ เสียงร้องอย่างนี้ โอ้โห ไปครับไปอีกครับ ถ้าเรามีกล้องซูมชัดนี่ก็จะโอ้โห เต็มเลย แอบอีกตามอีกครับ ตาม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  ตามตามตาม ตามตามตาม ตาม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  น่าจะเป็นนก นะอะไรไม่รู้ครับ ร้องอย่างนี้ครับ นี่ครับ สวยครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ อุ้ยถ้าเข้าไปได้ใกล้ๆนี่ก็ชัดเลยครับไปเลยครับ แค่นี้ก่อนนะครับ กลับบ้านก่อนครับ จบแล้ว สวัสดีครับ